สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 6 หุ้นที่อยู่ใน SET50 ที่มีค่า PE ต่ำกว่า 10 เท่า และมีอัตราการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสูง จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ส่งผลทำให้ราคาของหุ้นหลายๆบริษัทนะครับ ก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีนะครับ หุ้นที่อยู่ในกลุ่ม SET50 SET 100 อะไรพวกนี้ ราคาก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง หลายๆคนนะตอนนี้อาจจะมองว่ามันเป็นวิกฤตนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่มีเงินอยู่ในมือณตอนนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในการเข้าไปสะสมหุ้นที่มีพื้นฐานดีๆนะครับ แล้วก็มีราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจ โดยที่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนมาดู 6 หุ้นที่อยู่ใน SET50 ที่มีระดับ PE ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนในเรื่องของปันผลที่ค่อนข้างสูง ซึ่งจะมีตัวไหนบ้างนั้นนะครับ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้นะครับ หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่พอสมควรนะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่หุ้นบ้านปูนะครับ ก็มีระดับ PE ประมาณ 2.25 เท่านะครับ โดยที่อัตราการจ่ายปันผลในปี 65 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะอยู่ที่ 10.28% ต่อปี เมื่อผมย้อนไปดูในส่วนของผลประกอบการของทั้งปี 65 นะครับ ก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายนะครับ ไตรมาส 4 เนี่ยจะออกมาขาดทุนนะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับ ผลประกอบการทั้งปี 65 เขาก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 40,518 ล้านบาท หรือคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ 5 บาท 65 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งกำไรสุทธิในงบปี 65 เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากถึง 311% นะครับ เมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา โดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้นบ้านปูนะครับ ก็อยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้น มาต่อกันที่หุ้น IVL นะครับ หรือว่าบริษัท อินโดรามาเวนเจส จำกัดมหาชน ระดับ PE ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 6.34 เท่า โดยที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.57% ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 ของหุ้น IVL นะครับ ก็เผชิญกับการขาดทุน แต่พอเรามาดูในส่วนของผลประกอบการทั้งปี 65 นะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีกำไรนะ ทั้งปีเนี่ยมีกำไรประมาณ 31,000 ล้านกว่าบาทนะครับ หรือว่าคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ 5 บาท 39 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งกำไรทั้งปี 65 เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 18% เมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมาด้วย โดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้น IVL นะครับ ก็อยู่ที่ 34 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น มาต่อกันที่หุ้น PTT นะครับ ระดับ PE ในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 9.71 เท่า อัตราการจ่ายปันผลนะครับอยู่ที่ประมาณ 6.45% เราจะเห็นว่าผลประกอบการในช่วงปี 65 ที่ผ่านมาของหุ้น PTT เนี่ยออกมาไม่สวยเลย ซึ่งผลประกอบการทั้งปี 65 ของหุ้น PTT นะครับก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 91,174 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 3 บาท 20 สตางค์ต่อหุ้น กำไรของปี 65 เนี่ยลดลงประมาณ 15.86% นะครับเมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา โดยที่ราคาของหุ้น PTT ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 31 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น มาต่อกันที่บริษัทลูกของหุ้น PTT นะครับอย่างหุ้น PTT EP หรือว่าปตท.สผ.นะครับปัจจุบันเนี่ยค่า PE ก็อยู่ที่ประมาณ 8.04 เท่า โดยมีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 6.45% สำหรับผลประกอบการในช่วงปี 65 ของหุ้น PTT EP นะครับก็ถือว่าออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าผลประกอบการของเขาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะจากการที่ราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับในช่วงปี 65 ซึ่งก็ส่งผลทำให้กำไรของหุ้น PTT EP ในงบปี 65 นะครับก็ออกมาอยู่ที่ประมาณ 70,900 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 17 บาท 94 สตางค์ต่อหุ้น กำไรทั้งปี 65 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 82.44% เมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา สำหรับราคาในปัจจุบันของหุ้น PTT EP นะครับก็อยู่ที่ 144 บาทต่อหุ้น มาต่อกันที่บริษัทลูกอีกบริษัทหนึ่งนะครับของหุ้น PTT อย่างหุ้นท็อปหรือว่าบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงกลั่นนะครับโดยที่อัตรา PE ในปัจจุบันของหุ้นท็อปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.52 เท่า โดยมีอัตราการจ่ายปันผลนะครับอยู่ที่ประมาณ 7.18% ต่อปี สำหรับผลประกอบการในงบปี 65 ของหุ้นท็อปเนี่ยอาจจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับในรายไตรมาส เพราะเราจะเห็นว่า 2 ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยกำไรก็หายไปเยอะเลย อย่างไตรมาสล่าสุดนะครับถึงแม้ว่ากำไรของบริษัทโดยภาพรวมเนี่ยจะยังคงเป็นบวกนะครับแต่พอมาดูในส่วนของกำไรต่อหุ้นเนี่ยกลับติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 0.29 บาทต่อหุ้นนะครับอย่างไรก็ดีเมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการทั้งปี 65 นะครับของหุ้นท็อปเนี่ยตัวบริษัทนะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 32,668 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 15 บาท 63 สตางค์ต่อหุ้น กำไรทั้งปี 65 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 159% เมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา ก็ถือว่าถึงแม้ว่าใน 2 ไตรมาสล่าสุดเนี่ยอาจจะทำออกมาได้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าพอโดยภาพรวมเนี่ยกำไรสุทธิก็ยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับ ปัจจุบันราคาของหุ้นท็อปนะครับก็อยู่ที่ 52 บาทต่อหุ้น มาที่หุ้นตัวสุดท้ายนะครับในคลิปนี้นั่นก็คือหุ้น TU นะครับหรือว่าบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งค่า PE ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 9.37 เท่า โดยมีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 5.85% ต่อปี เมื่อเรามาดูผลประกอบการในงบปี 65 ของหุ้น TU เราก็จะเห็นว่าผลประกอบการในงบปี 65 เนี่ยทำออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ซึ่งในงบปี 65 นะครับ ภาคการส่งออกอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ทั้งในเรื่องของการแบกรับต้นทุนการส่งออกที่ค่อนข้างสูงนะครับ จากราคาพลังงานที่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นั่นเองนะ ก็ส่งผลทำให้กำไรสุทธิของหุ้น TU เนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ กำไรสุทธิในงบปี 65 ของหุ้น TU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,138 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ 1 บาท 47 สตางค์ต่อหุ้น กำไรสุทธิในงบปี 65 นะครับ ปรับตัวลงมาประมาณ 10.92% เมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา ปัจจุบันนะครับ ราคาของหุ้น TU นะครับ ก็อยู่ที่ 14 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น นี่ก็คือทั้ง 6 หุ้น 6 บริษัทนะครับ ที่อยู่ใน SET50 ที่มีค่า PE ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็มีอัตราการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะ สำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะหนักมาทางหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ มีกลุ่มส่งออกเพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังคงมีความเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของพลังงานอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มวัฏจักร ดังนั้นการลงทุนอะไรพวกนี้อาจจะต้องดู cycle การขึ้นการลงดีๆเนาะของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ เพราะเวลาที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างแรง และเวลาที่กลุ่มนี้ลงนะครับ มันก็ลงมาค่อนข้างแรงเช่นกัน ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ พยายามดูในเรื่องของความเสี่ยงอะไรต่างๆนะ ถึงแม้ว่าเราดูตรงนี้นะครับ ค่า PE อาจจะต่ำ ผลตอบแทนในเรื่องของปันผลอาจจะสูง แต่บางทีนะครับ ราคามันก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงไปได้มากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆนะครับ พยายามหาข้อมูลอื่นๆเข้ามาประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ